สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนลครับ คือเก่าคือเดิมครับ เพิ่มเติมแม่นหยังครับมื้อนี้น้องกันพาพี่พาน้องเฮามากิน
หมาก
ทุเรียน
แม่นแท้บ่
ทุเรียนครับ
น้องกันเคยกินอยู่บ่ครับ
ทุเรียนครับ
เคยกินบ่
อืม
ได้ทุเรียนครับ พูใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้เบิ่งมันคือมียามนี้เนาะว่าอะไรก็ได้เบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้พุ่นน่ะ
หน่วยหนึ่ง
แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้พูใหญ่ๆได้มาสาม สี่ ห้า หกพูไปเลยพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับแม่นกซื้อมาแต่ตลาดพอดีพาน้องบุญไปแข่งกีฬามื้อนี้บัวลายใหญ่ห่างมุนบ่มีผักแกมเด้อมื้อนี้ <laughs> มีแต่หมักทุเรียนครับเอ้าแซ่บๆน้องกันเคยกินบ่
บ่เคยกิน
เบอร์
จับตัวนั้นแต่ว่าสิกินตัวนี้ครับใหญ่แฮงมื้อพี่น้อง
โอ้ เบอร์เฮาปันครึ่งกันเนาะ
โอ้ย
สู้ๆอุ๊ยอุ๊ยเอ้ามันคือบ่ได้กัดคนละครึ่งบ่
โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง
กัด กัดคนละครึ่งได
ขั้นตอนแรกก็พิสูจน์เบิ่งเบิ่งในก่อนครับ
อื้ ม
กัดคนละครึ่ง
อ่ะเบอร์สิเอาตัวนี้บ่อ่ะ
โอ้พุ่นน่ะ
ม
เบอร์ตัวนี้ก็
บ่มีฮอดใน
า
ได้คนละครึ่งกันแม่นก
<laughs> มีอยู่ครับอยู่ทางนี้
ในน้อยๆ
ในน้อยๆป๊าดมักทุเรียนลงฤดูเพิ่นว่า
อืม
แป๊บ
ลงมือเลยครับ
อืม
แซ่บ
กินเพื่อพี่น้องนะเบอร์นะอืม
อืม หอมเนาะ
หอม
มือครับในน้อยๆ
อืมคือแซ่บแท้เบอร์
ระเบ้อคือได้ผู้ใหญ่เด้อครับ
กันกี้แม่นกให้
<laughs>
กินเพื่อแม่จันนำกินเพื่อ เอฟ ซี นำ
กินเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพิ่นว่า
อืม
อืมสุกพอดีเลย
เบอร์คือได้อันใหญ่แท้วะ
แบบละมุนเลยครับเนี่ย
แม่นกบ่เอา
อืม
ที่แรกระเบ้อว่าสิบ่มากินนำพี่น้องเอ้ยเราบ่เคยกินแล้วว่ะ
มันแซ่บกะด้อ
อืม
อืมแซ่บบ่
หาแห้งปะ
ผู้บ่เคยกินครับได้กินเทื่อนึงแล้วติดใจ <laughs> มันมันเนาะ
อืมไม่ใช่ครับไปแล้วนะ
แบบว่าบ่หวานแห้งครับ
<laughs> เบอร์เอามือให้หมูกัดอ่ะกัดนิดเดียวนึงกินต่อกินน้ำกันอืม
เป็นที่เรียบร้อยครับสองใน
น้องสู่พอดำพอดำเบิดสองอันแล้ว
ฮะ
โอ้ยผู้ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย
อืม
มึงคุณน่ะคุณน่ะอืมของแซ่บ
เอาตัวนี้ด้วย
ที่มีในเนาะ
อืมอร่อย
อืมนี
บ่า
่
อืม
ว อันนี้ของกันจอง
ในแห้ง จอง
ซื้อเพิ่นมาก็แพงอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
นี่ในนิดเดียวหนึ่ง
นั่น
อืมนี่อืม การจองกันเลย อืม ชนกัน
จองบ่ได้ครับกินเอาไผเอามันบ่มีการจองเด้อมื้อนี้
ชนกัน ชนกัน อืม
มันจองบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยื
อ ม
คันจางแม่
ไผกินน้อยๆก็ได้กินน้อย
แขนมักทุเรียน
พ่อดำแฮงบ่ทันได้กินข้าวอยู่มื้อนี้เบิดพอดีเลยนี่
อื
<laughs>
ม
นี่ อืม
อืมสีในครับ <laughs>
มันน้องกันละเบิดเลยกับน้องกันพอดำเบิดสี่อันแล้ว
นี่ต่อครับเฮาพุ่นน่ะ เหลืองอมเชื่อมเลยพี่น้อง
อืม
บ่หวานแห้งครับ แซ่บหอม
อืม
หอมทะลุจอเพิ่นว่า <laughs>
ลองกินตูดมันที่มันแซ่บมันมัน
อืม
อืม
มันแสบมันมันบ่
เราก็รู้จักเว้า
ตูดหยัง อืม
เป็นไงมันบ่
มันอร่อยเนาะ ตูดทุเรียนมันเนาะ
มันแห้ง น้องวุ้นก็อยู่โรงเรียนพู้นแหล้วครับมื้อนี้บ่ทันไปรับ
เพิ่นลงเตะบอลบ่
<laughs> เตะบอลครับ
นั่นตอนเช้าแต่งตัวงามงามตอนแต่งตัวแล้วเดินแล้วก็บอกว่าถอดชุดให้เฮาแม่เฮาสิลงเตะบอล
อืม สุกพอดีพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
เราดำกินเบิดแล้ว
ไปลองกินของกัน
บ่ดอกครับบ่เป็นหยัง
แม่กันอิ่มแล้วอ่ะ
อืม
อืม คือมุมแห้งให้แบบ อืม อะไร
ยุ่มไปยุ่มมาพี่น้องเบิดแล้วเด้
อะไรอยู่ นั่นค่ะ
พู้นน่ะเบิ่ง เบิ่งความพอดีครับ
อิ่มแล้ว
อีกคำหนึ่งเอ้า ให้เอาอีกติล่ะ อืม อืม
อิ่มโลดเดี๋ยวพ่อดำสิกิน อืมอิ่มอีหลี
เอาไว้นี่
อืม
มันความมา
มันขวม โอ้ย หน่วยใหญ่ๆในน้อยๆครับ คุ้มค่า คุ้มค่า คุ้มราคาเพิ่นว่า
เปื่อนเลย
เอาอิ่มอีหลีบ่
อิ่มเล่นหรืออิ่มอีหลี
อืม
อืม คือมุมแท้
อืม
แม่นกนะมุมกมู
บัวนี่ยัง ยังกรอบอยู่ครับบัวนี่
เช็ดให้แหน่ มุมหม้องใดแหน่ <laughs> ระเบ้อบอกว่าเฮามุม
แนวเสร็จก็บ่เอามา
มุงบ่
คันแม่นมันครับ กินกับข้าว โอ้บ่ธรรมดาครับแม่นก
ถอยทับไปแล้วบ่
เบิดสามพูคือกัน <laughs>
อืมผ้าทิชชู่ก็บ่เอามาไอ้นกเข้ามุมแล้วบ่
ยัง
หน่วยนี้แบบ แบบกรอบครับหน่วยนี้ พูนี่บ่แม่นหน่วยดอกครับ
เบ้อ
อืม
อืม ปานกันคนหน่วยครับหั่นแหล้ว
อันนี้เอาไว้ให้ระเบ้อ
นี่ของระเบิดนี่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 
เรากินโหลด
เนาะบ่บ่บ่ อาดอิ่มบ่
อืมคืออะไรค่ะเบ้อคืออะไรค่ะ
อิ่ม
อืม
อืม
แบบกรอบ
กรอบนอกนุ่มใน
แนวพูมันใหญ่เนาะพี่น้อง
นี่แกะออกแล้วมันจากบ่ได้เห็นน่ะนี่
แกในมันออกน้ำ
นี่
อืมแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้เป็นไดพูนะผู้เกรงใจครับ
เอาไว้ให้ระเบ้อ
เอาไว้คนจอยครับคนจอยก็มักคือกันพอดีเพิ่นมาแต่โรงเรียนพอดีบ่ได้ซื้อมาหลายเนาะก็ซื้อมาส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยย้านกินบ่เบิด <laughs> แต่ว่าก็อิ่มได้แหละเนาะอืมแม่นกเบิดสี่ห้าพูคือกันของแซ่บเพิ่นว่ามีระเบ้อผู้เดียวครับกินบ่เบิดนำหมู่
หอมแค่ไหมหอมเนี่ย
เหม็นบ่หอม
คือกุยค่ะ
เอ้าแซ่บๆครับมื้อนี้ฝากพี่ตอนน้องเฮาอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงอกแรงใจ
อืมอย่าไปจีบจมูก
แซ่บๆกินมักทุเรียนหลงฤดูเพิ่นว่านอกฤดูเนาะบ่แม่นหลง
ฝากพี่น้องกดไลค์เนี่ยกดไลค์นะครับกดแชร์นำเด้อครับ <laughs> อิ่มอยู่
อิ่มอยู่บ่น้องกันอิ่มอยู่คือกินน้อยเดียวหนึ่งหึ
เอารับหูรับตาแล้ว
เพิ่นบ่มักครับ <laughs> เลาว่าปกติเลาสิบ่มักกินนำใดเลาว่าบ่เคยกินเลาว่าเอามาซิมเบิ่งครับ <laughs> ซิมเบิ่งก็ติดใจเด้บัดนี้แต่ก่อนน้องวุ้นน้องวายก็บ่กินคือกันพอได้กินแล้วโอ้ยเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่าแม่นบ่
เฮ็ดหยัง
พี่น้องเฮาเกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วบ่ครับทางพู้นทางพีทางไกลทางไกลช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลทำนาเนาะทั้งเฮ็ดนาทั้งฝนตกห่ำเพิ่นว่า <laughs> ยามเกี่ยวข้าวก็ฝนตกห่ำบัดยามเฮ็ดนาครับบ่มีข้าวโอ้บ่มีน้ำเพิ่นว่าแม่นกมีหยังฝากพี่น้องเราบ่ครับบัดนี้
ฝากนะฮะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะทางช่อง YouTube กะฮักนก ชาแนล ทางเพจกะฮักนก ชาแนล เพจจริงเด้อค่ะพอแล้วอะระเบ้ออยากเมื่อละ
เมื่อบ่
เมื่อเนาะ
<laughs> ระเบ้อบ่เมื่อครับมื้อนี้ <laughs> เอาฝากพี่น้องเฮา
เห็ดรอๆเห็ดรอ
คอมเมนต์ไว้นำครับ พี่น้องเฮาอยากให้กินหยัง
ๆเห็ดรอ
มื้ออื่นพบพ้อกันใหม่คือเก่าคือเดิมครับ เพิ่มเติมคือความแซ่บความนัวเพิ่นว่า <laughs> พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ขอมาอยู่เดะอิหยังก็ตำบักหุ่งใส่อันมะเขือเขือหลายๆบ่กินกับทอดไข่เพิ่นว่า ครับ เดี๋ยวจัดให้อยู่พี่น้องเอ้ย
ๆพอแล้ว
หึ <laughs> อยากเมื่อแล้ว
อืม
<laughs> แม่นกอยากเมื่อแล้วครับ เอามื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเฮาไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ